เรื่องมีอยู่ว่า สมัยเด็กๆ บ้านเราอยู่ต่างจังหวัด กลางคืนเงียบมาก นอกจากเสียงหมาเห่า ก็มีแต่เสียงตามสายเนี่ยแหละ วันดีคืนดี ก็จะมีเสียงประกาศแปลกๆ โผล่มา ปกติเสียงตามสายก็จะประกาศเรื่องชาวบ้านหาย หมูหาย ไก่หาย แต่คืนนั้น เสียงตามสายดังขึ้นมาว่า ประกาศ ประกาศ ใครได้ยินเสียงนี้ ช่วยด้วย เสียงแหบพร่า เหมือนคนกำลังจะตาย ตกใจแทบแย่ รีบวิ่งไปถามแม่ แม่บอกว่า อย่าไปสนใจ มันเป็นเสียงผีหลอก แต่เราไม่เชื่อ อยากรู้ว่าใครเป็นอะไร รุ่งเช้าไปถามป้าข้างบ้าน ป้าบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้ยินอะไรเลย เราเลยคิดว่าหูฝาดไปเอง หลายวันต่อมา เสียงนั้นก็กลับมาอีก ช่วย ช่วยด้วย คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เราขนลุกซู่ รีบปิดหน้าต่าง วันต่อมา เราเจอคนแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาในหมู่บ้าน ถามหาคนชื่อเดียวกับเสียงในสาย เราเลยบอกเรื่องเสียงตามสายให้ฟัง แก่หน้าซีด บอกว่า นั่นมันเสียงลูกชายฉัน เขาหายไปเมื่อ 5 ปีก่อน แกบอกว่าลูกชายแกหายไปในป่าใกล้ๆ หมู่บ้าน ไม่มีใครเจอศพเลย แล้วเสียงนั้นก็หายไป ไม่มีใครได้ยินอีกเลย จนถึงวันนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่าลูกชายคนนั้นเป็นอะไรกันแน่ อาจจะยังติดอยู่ในป่า หรือเสียงนั้นมาจากที่ไหนกัน